นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้คิวน้องเบลเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
คิวเยอะคิวยาวมากแต่บอกว่าพอเราบอกว่าเออน้องเบลอยากให้ชาวโคราชได้เห็นความสามารถของน้อง อยากจะเอาน้องมาออกรายการ kctv ซึ่งเป็นรายการไลฟ์สไตล์ซึ่งพี่จัดอยู่ น้องไม่อิดออดเลยนะคะ เพราะว่าจริง ๆ วันนี้น้องติดหลายคิวน้องก็ว่าเดี๋ยวจะมาให้เลยนะคะมาให้เลยเพราะว่าอยากจะให้ชาวโคราช อยากจะได้พูดคุยผ่านสื่อของ kctv เพื่อที่ชาวโคราชจะได้รับรู้ความเป็นไปเป็นมาของน้องคนหนึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจพี่ต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
คือวันนี้ภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่น้องเบลเดินมาถึงความฝัน ซึ่งอาจจะยังไม่สูงสุด แต่ว่ามันก็มันก็ยังเป็นจุดที่ถือว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะ ใช่ใช่เพราะเบลเบลเบลมีคติประจำใจของเบลอยู่ด้วยนะคะคือไม่หวังจนสูงสุดแต่ก็ไม่หยุดเมื่อสิ้นหวังค่ะ
มากๆค่ะ โอ้โหนะคะ ไม่หวังจนสูงสุดแต่
ก็ไม่หยุดเมื่อสิ้นหวัง
อืม ก็เป็นเป็นอะไรที่บอกว่าฝากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้
ใช่ใครที่กำลังท้อแท้หรือแบบหมดกำลังใจนะคะก็ไม่ต้องคิดมากเลยให้นึกถึงคนที่เขาแย่กว่าเราดูอย่างคนที่เขาพิการเนี่ยเบลจะเปรียบเทียบเลยสมมติถ้าเกิดเบลไม่เข้ารอบ
ค่ะ
คนที่เขาพิการกีตาร์แขนเดียวคุณสมศักดิ์อะค่ะกีตาร์แขนเดียวนั่นน่ะคือเขาก็ยังต่อสู้ยังสามารถที่จะเอา
อ๋อ น้องเบลมีโอกาสได้คุยกับเขามั้งไหมโอ้โอ้
จุดดีได้ได้คุยแล้วได้คุยยังมีโอกาสที่จะเอาจุดดีของตัวเองออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์เห็นไหม
อืม
คือคนเราแต่ถ้าเกิดเรามีสามสิบสองครบเนี่ยมีปัญหาอะไรมาเนี่ยอย่าไปวิ่งหนีมันให้เข้าไปหามันแล้วก็คือแก้ปัญหาซะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างปัญหามันแก้ปัญหามันมีทางออกของมันหมดแหละนะฮะอย่าอย่าอย่าไปหนีมันเบลเบลเบลเชื่อเชื่อตรงนี้แล้วเราจะสามารถอยู่อยู่ใช้ชีวิตได้อย่างประสบความสำเร็จอืม
อืม อืมเนี่ยเป็นเป็นข้อคิดแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะที่น้องเบลเนี่ยนอกจากอยากจะมาเอ่อเล่าอะไรให้เราฟังยังฝากข้อคิดแล้วก็คติประจำใจจริงนะคะ
ค่ะ
ขอแค่ทุกคนมีกำลังใจในการเดินแล้วก็ก้าวไปข้างหน้า
ใช่ค่ะ
ค่ะมั่นใจเลยว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จเพราะอย่างที่เส้นทางที่น้องเบลเดินก็ไม่ใช่ว่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
แต่วันนี้น้องเบลสามารถเดินไปถึงจุดที่หลายๆคนมีความฝันถึงตรงนั้นก็ต้องบอกว่าเอ่อดีใจนะคะดีใจแทนน้องเบลและที่สำคัญน้องเบลต้องฝากอะไรนิดนึงเพราะว่าเอ่ออีกรอบสำหรับคะแนนโอ้
ใช่ อ่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่ารายการนี้นะคะรอบต่อไปนี้จะเป็นการวัดจากคะแนนโหวตแล้วนะยังไงเบลฝากให้พี่น้องชาวโคราชนะคะช่วยเชียร์คนโคราชด้วยกันด้วยกันละกันยังไงเบลนันทิตาคำพิรานนท์เนี่ยขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วก็เบลจะแสดงในรอบต่อไปให้อย่างดีที่สุดนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามทางช่องสามในวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกับเบลเจอกับเบลได้แน่นอนถ้าเกิดใครที่จะไปเชียร์ก็อย่าลืมไปที่ Workpoint ค่ะ
เอาไปที่ Workpoint ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไปที่ Workpoint ได้เลยนะเข้าไปดูรายการไปดูสดๆกันได้เลยที่นั่นนะคะแล้วก็ติดตามกันได้แล้วก็อย่าลืมช่วยโหวตให้กับเบลด้วยกันละกันนะยังไงเบลต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็คงคงรายละเอียดของน้องเบลนะคะดิฉันก็คงจะนำมาเสนอนะคะรายละเอียดทั้งหมดที่เอ่อเราจะโหวตยังไงหรือมีคะแนนอะไรยังไงก็คงจะเราจะติดตามเอ่อข่าวการเคลื่อนไหวของน้องเบลอยู่นะคะไม่ไม่ไม่ห่างหายไปไหนเพราะว่าวันนี้นะคะก็รับปากนะคะว่าคะแนนจากพี่นิด
ค่ะ
ต้องล้นหลามแน่นอนนะคะแล้วแล้วก็คงจะคะแนนจากท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมนะคะน้องน่ารักมากนะคะแล้วก็ความสามารถล้นเหลือวันนี้เราชาวโคราชก็ต้องช่วยกันเชียร์นะคะและสิ่งที่สำคัญก็ช่วยกันบอกต่อสำหรับคนที่ไม่ได้ชมในรายการแล้วเป็นกำลังใจให้กับน้องเบลเพื่อที่ว่าให้น้องถึงฝั่งฝันและพวกเราทุกคนชาวโคราชก็จะภาคภูมิใจในตัวของน้องเบลแต่ก่อนจะจากกันเดี๋ยวต้องขอกอดสักทีหนึ่งนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องนะคะสำหรับในวันนี้นะคะแล้วเราสองคนน้องเบลนะคะนันทิตาคำพิรานนท์นะคะก็คงจะลาไปพร้อมกับดิฉันแล้วก็ติดตามข่าวน้องเบลอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่เเข้ารอบไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะมีการบวชยังไงนะคะวันนี้ดิฉันชัญญานุสุรฉัตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอกลับลา
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
พร้อมน้องเบลสวัสดีค่ะ